นางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมลงพื้นที่เยี่ยมชมอาคารที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มหลังเก่าจังหวัดพิษณุโลกอาคารทรงปั้นหยาอายุกว่า เก้าสิบ ปีซึ่งเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นที่ทรงคุณค่าโดยมีประชาชนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมเข้าสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า เพื่อความเป็นสิริมงคลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าอาคารหลังนี้เป็นหัวใจของชุมชนที่สะท้อนอัตลักษณ์และเรื่องราวของท้องถิ่นพร้อมผลักดันให้เป็นศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นเพื่อให้เยาวชนและประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้รากเหง้าของตนเองพร้อมยืนยันว่ากระทรวงวัฒนธรรมจะร่วมกับกรมศิลปากรและหน่วยงานท้องถิ่นบูรณะอาคารให้คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ดั้งเดิมทั้งนี้อาคารดังกล่าวสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นเรือนไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงใช้ไม้เต็งรังและไม้ตะแบกเป็นวัสดุหลักปัจจุบันอยู่ระหว่างการบูรณะเพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้และแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของบางกระทุ่มโดยในช่วงท้ายของการลงพื้นที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมปลูกต้นบุญนาคที่ลานวัฒนธรรมบางกระทุ่มเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือในการสืบสานมรดกวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่จังหวัดพิษณุโลกอย่างยั่งยืน